สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดค่ะ ในวันอังคารที่ 13 สิงหาคมนะคะ หลังจากที่ผ่านเทศกาลวันแม่กันมาหมาดๆเมื่อวานนี้เลยล่ะค่ะ พูดถึงวันแม่แล้วนะคะ ก็ต้องนึกถึงสาวๆ แล้วก็คุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็คงจะต้องชื่นชอบในเรื่องของเครื่องประดับหรือว่าจิวเวลรี่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะทอยจอยค่ะจะนำเรื่องราวของธุรกิจนะคะ ที่มีกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจ แล้วก็ยังเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับจิวเวลรี่อย่างเพชรอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจจิวเวลรี่นะคะ ที่เรียกว่าเป็นธุรกิจเพชรพันล้านของแบรนด์ดังอย่าง Gem Peace by ชูชัยกันเลยทีเดียว ส่วนความน่าสนใจของแบรนด์นี้จะมีเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดแล้วนะคะ หลังจากที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ ว่าวันนี้นะคะทอยจอยค่ะจะนำเรื่องราวของกลยุทธ์ไม้เด็ดการตลาดของธุรกิจเพชรนะคะ หรือว่าธุรกิจจิวเวลรี่นะคะของแบรนด์ดังอย่าง Gem Peace by ชูชัย ที่เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจเพชรพันล้านนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย ความน่าสนใจของแบรนด์นี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่านอกจากเจ้าของแบรนด์นะคะเขาจะเป็นเซเลบริตี้คนดังแล้วนะคะ ธุรกิจแบรนด์นี้ก็ยังเรียกได้ว่าขึ้นชื่อในเรื่องของดีไซน์นะคะ รูปแบบของจิวเวลรี่นั้นก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร แต่ว่าไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์นี้จะเป็นอย่างไรและน่าสนใจขนาดไหนนั้น ไปชมในไม้เด็ดการตลาดของ Gem Peace by ชูชัยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดนะคะทอยจอยค่ะแหมมานั่งอยู่ในช็อปร้านนะคะ ที่ขายเพชรแบบหรูหรากันเลยค่ะที่เอ็มโพเรียมนะคะของแบรนด์ Gem Peace by ชูชัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ชูชัยด้วยค่ะถามด้วยค่ะว่าธุรกิจนี้ตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะสาขาหรือว่าพนักงานมีเป็นจำนวนเท่าไหร่ยังไงบ้างล่ะคะ
ครับ ก็ตอนนี้เราจากร้านที่เราเป็น Gem Peace by ชูชัยนะเรามีสาขาเดียวแล้วก็มีที่เพนินซูล่าพอไปทำแบรนด์ลูกตอนนี้ก็ออกมาเป็นอีก10สาขาแล้วแบรนด์ลูกจากท่านที่เราทำเล่นๆนะถ้าตอนแรกกะว่าทำมันอยู่แถวบ้านเราสาขาแรกอยู่ที่คริสตัลพาร์คแล้วตอนนั้นเราทำ success มากเลยก็เลยต่อยอดไปที่ เมเจอร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ตามห้างดังๆนะตอนนี้ก็เป็น10สาขาแล้วแต่ตอนนั้นเราจะทำเป็นแนวเหมือนว่าญาติพี่น้องทำกันพี่น้องช่วยดูแลกันแล้วก็พี่ทิ้งตรงนี้ไปประมาณ2ปี3ปีเพราะว่ามันยุ่งเรื่องธุรกิจโรงแรมแล้วก็ตอนนั้นซื้อที่ออกแบบอะไรเพราะพี่จะออกแบบเองคิดเอง concept เองอะไรทุกอย่างแต่ตอนนี้มันเหมือนว่ามันเริ่มมาลงนี้แล้วนะเราก็เลยบอกเฮ้ยเราต้องทำเป็นองค์กรเอาทีมบริหารมามี GM มี HR มีแถบมี Marketing มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตอนนั้นคือคิดไปทำไปแล้วก็ว่างเว้นไปสังเกตว่าพี่ไม่ได้จัดอีเวนต์ประมาณ 4-5 ปีแล้วนะไม่ได้ทำเลยแต่ที่เป็นข่าวมาเรื่อยๆก็จะเป็นอะไรที่ co-promotion กับทางห้างห้างก็เสนอมาเราเห็นด้วยเราก็ร่วมแต่ตอนนั้นเป็นทีม marketing ที่เริ่มเข้ามาละอันนี้เป็นอะไรที่เราจะต้องคิด concept เองอีเวนต์เองเราไป co กับ partner อย่างโน้นอย่างนี้เพราะปัจจุบันนี้โดยตัวพี่เองเนี่ยจะต้องหา GM แต่ตอนนี้ GM ที่ได้มายังไม่ได้ค่อยเป็นอะไรที่เราถูกใจก็เลยกลายเป็นว่าทุกอาทิตย์เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่ง2วันที่พี่จะต้องเข้าออฟฟิศแล้วตัวพี่เองก็เปรียบเสมือน GM เนี่ยที่จะต้องคิด บอก concept เรื่องอีเวนต์เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเมื่อเราจะเป็นองค์กรแล้วการจะสร้างองค์กรมันเหมือนไต่เต้าขึ้นมาเป็นการตั้งไข่อีกก้อนหนึ่งละเพื่อให้เขา ทำงานให้เราได้แล้วตัวพี่จะได้ speed ไปทำเรื่องโรงแรมไปเรื่องไปราวซึ่งเราก็ต้องมาเรียนรู้กับตรงนั้นอีกเราแยกร่างไม่ได้ต้องฟูมฟักตรงนี้ให้แกร่งเลยในช่วง 5-6 เดือนนี้พอมันแกร่งปุ๊บ เราก็อาจจะประชุมน้อยลงหรืออะไรอะไรเงี้ยนะครับก็ด้านการตลาดพอมันอยู่ตัวแล้วเดี๋ยวเขาก็รันไปเรื่อยๆก็รู้สึกเป็นทิศทางที่ดีนะครับ
ถามพี่ชูชัยด้วยค่ะว่าหลายๆธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบ้านเมืองเราต่อให้จะเศรษฐกิจดีแค่ไหนบางทีปัญหาเรื่องการเมืองเรื่อง
อืม
ค่าเงินบาทหรือว่าท่องเที่ยว่ต่างๆกระทบทางของธุรกิจของ
ใช
Gem Peace by ชูชัยหรือว่าบริษัทลูกเองมีผลกระทบบ้างไหมคะ
มันน้อยมากเลยนะอาจจะเกี่ยวว่าเรา สาขาไม่ได้เยอะมาก10สาขาแล้วก็ดูแลกันแนวครอบครัวแล้วก็เกี่ยวกับสินค้าเราอ่ะค่อนข้างเป็นพรีเมียมแล้วเราก็เป็นร้านแต่ละ location เราจะได้ค่อนข้าง เป็น stand alone มี concept มีสไตล์เป็นโดดเด่นไม่เหมือนร้านอื่นแล้วก็สินค้าเราเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอย่างแบรนด์ลูกด้วยกันเนี่ยสินค้าในร้านบางทีเราเห็นเนี่ยตู้หนึ่งก็จะมีของประมาณ50ชิ้น100ชิ้นแต่ของเราคือมีเป็นพันชิ้นเรียกว่าเราเข้ามาเรา1ล้านเนี่ยเท่ากับคุณเดิน10ตู้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดโดดเด่นของเราที่เราแทบไม่ได้ทำ PR หรืออะไรเลยแต่สินค้าเราดีไซน์หรืออะไรเนี่ยมันเป็นพรีเมียมจริงๆเพราะว่าพี่ออกแบบด้วยใจเราจะไม่เหมือนใครแล้วก็ทุกคนจะยอมรับว่าสินค้าเราเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นอ่ะมันเหมือนสาวงามอ่ะโดดเด่นออกมาเลยแต่นี่มันก็อยู่ที่ด้าน PR Marketing แล้วซึ่งเราไม่ค่อยได้ทำแต่ตอนนี้เริ่มจะมาทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันน่าจะเป็นสิ่งอะไรที่ต่อยอดธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นแล้วที่ผ่านมาแทบไม่มีอะไรกระทบเลยเพราะเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วแต่มันขายของตัวมันเองเพราะสินค้าเรามันดีมันเองแล้วก็ปากต่อปากต่อปาก
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีกำลังซื้ออยู่แล้วด้วย
ใช่ลูกค้ามีกำลังซื้อแล้วก็พอเขาไปเห็นสินค้าเราก็อาจจะเดินวนหนึ่งรอบพอเปรียบเทียบแล้วอ่ะแล้วเราขายไม่แพงอย่างคนอื่นก็จะจัดเซลล์ 70% 50% แต่จัดทั้งปีเนี่ยพี่ว่ามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ไม่อยากให้แบรนด์พี่เป็นแนวอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นแบรนด์ของเราเนี่ยจะแทบไม่มีการลดจะเป็นอะไรพี่อยากให้มีให้ลูกค้ารู้สึกว่าเมื่อซื้อสินค้าชูชัยเนี่ยไม่ใช่มาลดแบบ
เดี๋ยวลดอีกแล้วใช้ฟรี
เหมือนบ้าๆบอๆเหมือนว่าซื้อไปละตายอาทิตย์หน้าลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางแบรนด์ทำแบบนั้นพี่ไม่อยากให้เป็นนั้นพี่อยากให้เหมือนแบรนด์เมืองนอกเพราะฉะนั้นเราจะเป็นแบรนด์เดียวที่ว่าค่อนข้างจะไม่ลดสเปะสปะนะครับ
ใช่ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เดือนนี้พอดีเดือนแม่วันแม่แล้วก็ทีม marketing เพิ่มเข้ามา เที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวแรกเลยนะที่พี่จัดExtravaganza Sale สำหรับแบรนด์ C2 ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกส่วนแบรนด์แม่เนี่ยเราเคยจัดเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วที่เราลดกระหน่ำเลยแล้วก็ปรากฏลูกค้าเนี่ยติดใจเรียกร้องอยู่ทุกปีมาปีนี้พี่ว่าพี่เริ่มเข้ามาคลุกใหม่ละ ก็เลยจัดลดกระหน่ำ summer ก็ใช้ว่า summer sale แต่นี่เป็น
ค่ะ
Mom's Day นะ ฮะ
For Mom เลย
ใช่ 20-50% เริ่มจากวันที่ 8 เดือน 8 ถึง 9 เดือน 9 เป็น Dashing Month 1 เดือนเต็มเลย
เข้าใจเล่นกับตัวเลขด้วยนะคะ
ใช่เพราะพี่ชอบเลข 8 กับเลข 9 แล้วพี่มีความรู้สึกว่า
Infinity เลย
มันก่อนวันแม่นะแล้วก็มาจบอีกเดือนหนึ่งเพราะว่าปกตินี่เวลาจัดเซลล์จัดเซลล์ประมาณไม่กี่วันพี่ว่ามันยังต้อนรับลูกค้าพี่ไม่เพียงพอเพราะลูกค้าพี่บางคนเขาบอกตายชูชัยเธออย่าจัด short time นะขอเดือนหนึ่งเพราะบางทีพี่ติดธุระอยู่เมืองนอกบ้างพี่จะเรียกลูกค้าเพื่อนบ้างมาซื้อบ้างอะไร ให้มันยาวนิดหนึ่งไหนๆเธอจะจัดแล้วฉันอุตส่าห์รอเธอมาตอนนี้ฉันก็ไปบินไปเมืองนอกพี่ก็เลยมาคุยกับทางด้าน marketing ว่าเอาเป็นอย่างนี้เลยเป็น Dashing Month เลย แล้วเราก็จัดไปเลย1เดือน
ค่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มวัน2วันนี้ละก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เริ่มละ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่าบางคนรู้แก้วมาขอเหมือน presale ก่อนเลยนะ <laughs> ใช่ก็ปรากฏว่าsuccess happy จุดนี้
ค่ะ
happy ครับ
ตรงนี้นี่คือถ้าเป็นช่วงเซลล์แบบว่าโอ้โหที่หลายๆคนตั้งตารอแบบนี้จะต้องเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำหรือเปล่าคะถึงจะทราบแล้วถ้าเป็นคนอื่นนี่จะทราบได้ยังไง
อ๋อก็ทางด้านเมื่อเรามี marketing มันมีทีมมาแล้วมันก็จะมีด้าน PR
ค่ะ
พอด้าน PR เราก็จะมีลงสื่อทาง นิตยสารแล้วก็หนังสือพิมพ์แล้วก็ทีวีแล้วก็อย่างเช่นรายการวันนี้ที่มาสัมภาษณ์พี่ให้โอกาสพี่ได้พูดตรงนี้ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าอ๋อแบรนด์ของคุณชูชัยมีการจัดเซลล์นะทั้งที่ไม่เคยมีการเซลล์เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกของแบรนด์ลูกเนี่ยแล้วเราก็จะมีจับฉลากลุ้นรางวัลมากมายเลยมีจับแหวนเพชร 500,000 บาทชิงตั๋วเครื่องบิน บางกอกเอเวนะเอเปกทำหน้า10รางวัลเรียกพันธมิตรเยอะแยะแล้วก็ใครซื้อครบ 150,000 เรามีแถม scarf ซึ่งผืนหนึ่งอันนี้เป็นรุ่น Limited Edition พี่ทำแค่500ผืนเองนะมูลค่าผืนหนึ่งนี่เกือบหมื่น
โอ้โห
แจกให้เลยหรือว่าแจกแจกแจกมันยังไม่มีใครทำนะแต่เราทำทั้งทีต้องทำแล้วให้รู้สึกว่าลูกค้าเข้าถึงเลย
ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกค้าแบบปีหน้าเราคอยอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ย้อนกลับมาถามด้วยค่ะว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของไม้เด็ดการตลาดของแต่ละแบรนด์แล้วเนี่ยต้องวนกลับมาที่หลักๆในเรื่องของสำคัญก็คือในเรื่องของ ตัว สินค้า
ใช
อย่างของแบรนด์ชูชัยเนี่ยค่ะจะต้องเด่นอยู่แล้วในเรื่องของดีไซน์
่ ใช
แล้วใน่เรื่องของคุณภาพนี่จะการันตีอะไรยังไงได้บ้าง
คุณภาพก็ไม่ต้องห่วงเลยอย่างที่บอกว่าตลอดเวลาที่เราเปิดแบรนด์C2Y ชูชัยมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 7 ที่ 8 แล้วนะมันขายตัวมันเองเพราะคุณภาพเราใช้เพชรเนี่ยคือเกรด top แล้วก็การดีไซน์การฝังหรือการ detail อะไรต่างๆเนี่ยเอาไปว่าเราเหนือกว่าแบรนด์อื่นแน่นอนนะฮะแล้วก็ความโดดเด่นสินค้าตัวเพชรหรือตัวพลอยหรืออะไรเนี่ยเราใช้ของดีหมดเลยเพราะซอสที่เราได้มาจากการที่เราเคยคลุกไปเองแล้วนำเข้ามาเองดีไซน์เองออกแบบเองเราจะรู้ทุกจุดเลยเรียกว่าเราคลุกคลีกับมันด้วยใจเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณภาพเป็นไงเรียกว่าแบรนด์เราอะเปรียบเทียบว่า เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะพี่กล้าพูดได้เลยนะสินค้ามูล ตัวคุณค่าแต่ราคาแบบไทยๆเพื่อให้ทุกคน afford ได้เพราะเราอยากให้คนไทยได้ซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อถึงเมืองนอกอ่ะเพราะถ้าซื้อเมืองนอกมันจะแพงกว่านี้หลายเท่าเลยซื้อในราคาไทยๆแต่คุณภาพแบบ international
ค่ะ
นะฮะต้อง สินค้าของคุณชูชัยเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ถามพี่ชูชัยด้วยค่ะว่าอย่างครึ่งปีแรกที่ผ่านมาของปีนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะของแบรนด์แม่อย่าง Gem Peace by ชูชัยแล้วก็แบรนด์ลูกเองเป็นยังไงบ้าง
ก็ทุกปีนี้ยอดงานขายเราจะเติบโตดีขึ้นและก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะไม่นั้นเราก็คงไม่ขยายสาขาถูกไหมฮะจนตอนนี้เรามาทำธุรกิจอสังหาอีกอันหนึ่งแล้วคือชูชัยบุรีศรีอัมพวาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการตอบโจทย์เลยว่าลูกค้าให้ความ welcome ลูกค้าเนี่ย loyalty ในแบรนด์เราและรักในสินค้าแบรนด์เราทั้งที่ตอนงานนี้ 6-7 ปีพี่ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลตรงนี้ก็ทำไปตามมีตามเกิดว่าเงินแต่ตอนนี้เริ่มคลุกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแล้วเดี๋ยวเราดูต่อไปว่าธุรกิจเราจะเติบโตไปยังไงอีกนะครับ
มีวางเป้าหมายด้วยไหมคะว่าครึ่งปีหลังนี้โอ้โหแบรนด์ลูกจะต้องเติบโตเท่านี้มียอดมูลค่าอะไรยังไงเท่าไหร่จะต้องมีคาดหวังเป้าหมายด้วยไหมคะ
เราต้องมีความหวังแต่อย่างที่บอกเราอย่าไปคาดหวังเพราะเวลาเราไม่ได้ไปถึงที่หวังเดี๋ยวเราจะรู้สึกเฟลหรืออะไรเราก็มีความหวังว่าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากให้มีสาขามากกว่านี้เป็นไปได้กว่านี้ก็อยากให้ตอบโจทย์ AEC นะไปอยู่สู่เมืองนอกมีสาขาอยู่เมืองนอกเมืองนอก นี่เป็นสิ่งที่เรามีคุยกับทางทีมว่าเนี่ยพวกเธอทำให้ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่บอกเสมอเลยเราต้องทำงานแล้วอยู่บนพื้นฐานของความสุขถ้ามันทำแล้วเรารู้สึกว่าเราไปติดกับดักชีวิต หรือทำแล้วรู้สึกมันทุกข์มันหนักมันเหนื่อยเราก็หยุดนะคือพี่เป็นคนไม่โลภนะ
ค่ะ
ทำแล้วมีความสุขเราทำเมื่อเหนื่อยเราก็พักแล้วเมื่อรู้สึกมีกำลังต่อก็ต่อยอดไปเรื่อยๆแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุข ถ้าทำงานแล้วมีความสุขพี่ไม่ทำพี่ไม่รู้จะทำไปทำไม
ค่ะ
นะครับ
ย้อนกลับมาถามพี่ชูชัยด้วยค่ะว่าในช่วงที่จะเป็น โปรโมชั่นดีๆ เป็นช่วงเซลล์ที่แบบโอ้โห hardcore แบบนี้ในช่วงของสำหรับเทศกาลวันแม่
นะฮะ
ถ้าใครเดินผ่านช็อปของ Gem Peace by ชูชัยหรือว่าแบรนด์ลูกนี่จะได้เห็นแบบป้ายเซลล์หรือว่าจะได้เห็นอะไรเป็นพิเศษ
โอ้จะมี pop-up มีสติ๊กเกอร์มีข่าวลงหนังสือพิมพ์มียิงไปใน AIS มีลงเข้าไปในมือถือเรียกว่าสื่อทุกสื่อจัดเต็มเลยปีนี้เพราะ
จัดเต็มเลย อันนี้ต้องมีทุ่มงบและการตลาดอะไรยังไงด้วยไหมคะ
ใช่ ก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่า
เป็นพอจะบอกเป็นตัวเลขหรือมูลค่าอะไรสักนิดหน่อยได้ไหม
ที่เราด้านการตลาดใช่ไหมคือจากที่ผ่านมาเนี่ยพี่จะทำลักษณะเป็นแนว below the line มาตลอดเลยเพิ่งจะมีทีมเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า อ่ะเราซื้อสื่อหนังสือพิมพ์บ้าง
ค่ะ
ก็จ่ายไปทั้งหมดงบที่เราทำประมาณล้านกว่าบาทก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้มากเพราะว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเหมือนว่าค่อยเป็นค่อยไป
ก็ถือว่าไม่ได้มากมาย
เราทำอะไรอย่าไปทำอะไรที่มันฮึกเหิม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเพราะพี่เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยต้องอยู่โลกความจริงค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปให้มันมั่นคงก้าวไปที step ทีละ step แล้วมันจะเดินไปอย่างมั่นคงแล้วอย่าไปรีบร้อนบางคนนี่แบบเลิศๆอุ้ยตายขายดีขยายขยายขยายปรากฏว่า ทยอยปิดไปทีละสาขาเพราะว่า
ใช่ไม่แข็งแรง
หนึ่งมันไม่แข็งแรงเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยเมื่อเป็นองค์กรเนี่ยมันเปรียบเสมือนอะไหล่หรือเครื่องจักรอันหนึ่งที่เฟืองทุกเฟืองนี่สำคัญหมดเลย
อย่างเดินเข้ามาในช็อปของที่สาขาเอ็มโพเรียมเนี่ยโอ้โหบรรยากาศแบบว่าดูแบบสไตล์แบบยุโรปแล้วก็ดูแบบหรูหราอย่างช็อปสาขาอื่นๆนี่มีการดีไซน์ออกแบบที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงด้วยไหมคะ
ก็ ทุกๆช็อปเนี่ยถ้าคนเดินไปจะเห็นเลยบอก นี่ต้องชูชัยแน่ๆเลย เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนร้านอื่นนะฮะแล้วก็อย่างสาขา Emporium เนี่ยคนเข้ามาลูกค้าต่างชาติจะชอบมาก หรือลูกค้าที่เคยไปเดินที่อื่นเนี่ยก็จะมีความรู้สึกเอ๊ะร้านเพชรที่ฉันเดินนะมันก็เหมือนในฮ่องกงหรือในพารากอนมันก็จะดูคล้ายๆหมดแต่ในร้านเธอมันจะไม่ค่อยเหมือนใครมันเหมือนกับมันรู้สึกเข้ามาแล้วมันเหมือน cozy มัน warmness มันเหมือนอยู่ในบ้านมันมีความรู้สึกฉันอยากนั่งนานๆฉันอยากฟังเพลงฉันอยากจิบชากาแฟเปิดบรันดีชิมไวน์แล้วก็ดูเพชรไปก็ได้นั่งได้ทั้งวันเราอยาก
โอเคค่ะและนี่นะคะก็คือไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ Gem Peace by ชูชัยในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะเชื่อว่าสาวๆหรือว่าหนุ่มๆหลายๆคนนะคะหลายๆคนที่ชื่นชอบในเรื่องของจิวเวลรี่นะคะที่แหมมูลค่านิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรนะคะหรือว่าอัญมณีต่างๆก็ต้องชื่นชอบแบรนด์นี้เป็นพิเศษเลยล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ Gem Peace by ชูชัยค่ะและอย่างที่บอกไปนะคะในเรื่องของไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์นี้นะคะอย่างที่เห็นนะคะว่าในเรื่องของ Product หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้เนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์อยู่แล้วแล้วก็ยิ่งในเรื่องของการดีไซน์ของแบรนด์นี้นะคะคุณชูชัยเนี่ยค่ะที่เป็นเจ้าของเองเนี่ยเขาก็ ต้องบอกว่าคลุกคลีอยู่ในวงการนี้มานานกว่า 20 ปี แล้วก็เป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตด้วยนะคะว่าเขาไม่ได้เรียนหรือว่าจบการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบดีไซน์จิวเวลรี่มาโดยตรง แต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์นั้นไม่ธรรมดา เพราะว่าการที่จะออกแบบสินค้าแต่ละตัวแต่ละชิ้นนั้น เขาก็ใช้ประสบการณ์หรือว่าความชื่นชอบส่วนตัวของเขาเนี่ยนะคะออกแบบออกมาได้อย่างอลังการเลยทีเดียว และความโดดเด่นของแบรนด์เขาเนี่ยนะคะ เครื่องประดับเพชรที่แบบว่าเป็นเซตใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ ที่เหล่าเซเลบริตี้คนดังของบ้านเราชื่นชอบ แล้วก็ยอมที่จะทุ่มเงินมากกว่าหลายสิบล้าน เพื่อที่จะซื้อ เครื่องเพชรของแบรนด์ Gem Peace by ชูชัยนี่นะคะเขาบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ค่ะ เช่น แบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะออกแบบเครื่องเพชรมา1ชิ้น คือใส่ที่คออย่างเดียวจบ แต่ Gem Peace by ชูชัยเนี่ยนะคะสามารถแยกออกมาเป็นเข็มกลัด แยกออกมาเป็นสร้อยข้อมือ เรียกได้ว่ามีความแตกต่าง แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของดีไซน์อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของคุณภาพของเพชรนะคะ หรือว่าอัญมณีที่เลือกนำมาประดับตกแต่งเครื่องประดับจิวเวลรี่ต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าคัดสรรมาอย่างดีอยู่ในแวดวงการนี้มาตลอด และถ้าคุณผู้ชมนะคะหลายๆคนที่เป็นคนที่สะสมเครื่องเพชรอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าสำหรับใครที่ซื้อเครื่องเพชรหรือว่าแหวนเพชรต่างหูเพชรต่างๆเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีการันตีว่าสามารถ คืนสินค้าแลกเปลี่ยนแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะซื้อชิ้นใหม่กลับไปได้ 20-30% อะไรยังไงก็แล้วแต่ พอดิฉันถามคุณชูชัยว่ามีลูกค้าเนี่ย มีการ บริการ service หลังการขายอย่างไรบ้าง มีการแลกเปลี่ยนสินค้าคืนอย่างไรบ้างหลังจากที่หลายๆ คนซื้อแบบเครื่องเพชรชิ้นใหญ่ๆกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณชูชัยบอกเลยค่ะว่าเกือบ 100% เลยนะคะว่าไม่มีใครนำสินค้าของเขาเนี่ยมาแลกเปลี่ยนคืนเลยเพราะว่าซื้อไปเนี่ยเป็นดีไซน์ที่หาได้ยากอยู่แล้ว service การบริการที่ เป็นที่ประทับใจอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะในเรื่องของไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทุ่มงบโฆษณาหรือว่าทำการตลาดเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะว่า ตัวสินค้าเนี่ยสามารถขายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะชื่นชอบเป็นพิเศษ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าช็อปในร้านของเขาเนี่ยก็โอ้โห เรียกว่าแตกต่างจากแบรนด์อื่นจริงๆค่ะ เพราะว่า หลังจากที่ดิฉันเนี่ยนะคะได้เดินเข้าไปในร้านเนี่ยก็จะมีมุมที่แบบเป็นเหมือนห้องรับแขกที่นั่งพักผ่อนสบายๆ แตกต่างจากร้านเพชรทั่วไปที่จะแบบดูเป็นแบบเปิดไฟสาดไฟสีขาวอลังการแล้วก็ตรงไปอย่างเดียว แล้วก็ช้อปปิ้งตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Gem Peace by ชูชัยนั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะชมรายการ Biz Connect ไม้เด็ดการตลาดของเราย้อนหลังนะคะก็สามารถ search หากันได้นะคะที่ Facebook หรือว่า YouTube นะคะ search หาคำว่า Nation Biz Connect ค่ะส่วนคราวหน้านะคะรายการของเราจะนำเรื่องราวดีๆแล้วก็กลเม็ดเคล็ดลับที่เป็นไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ไหนมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั้นก็ต้องห้ามพลาดในวันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานคงจะต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ